สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านนะครับผมจักรกฤษจากเพจดู่ทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ จักรกฤษก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับที่มีความรู้เกี่ยวกับดู่ทุ่งนะครับ <laughs> บางท่านก็เรียกหมอกิจ ได้ยินแล้วก็แอบดีใจอยู่แต่ก็เขิน <laughs> นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงสรรพคุณของดู่ทุ่งนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อความเดิมๆหน่อยนะครับ ดู่ทุ่งนะครับเป็นพืชสมุนไพรอีสานนะครับทุกท่านที่มีลักษณะพิเศษก็คือ จะมีหัว นะครับแทงลงไปในดินนะครับเกิดอยู่ในดินหัวใหญ่ๆยาวๆนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของลำต้นที่ลดรูปนะครับนิดนึงไม่เยอะนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น ก้านใบขึ้นมา แทงเหนือดินอันนี้คืออยู่ใต้ดินครับก็จะมีก้านใบแทงขึ้นไปเหนือดิน เราก็สังเกตในการหานะครับ ดู่ทุ่งเป็นสมุนไพรที่พบเฉพาะแถบภาคอีสานนะครับบางจังหวัดบางพื้นที่นะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับก็คือบางแหล่งถ้าเยอะก็เยอะไปเลยนะครับบางแหล่งไม่มีก็หายาก สรรพคุณของดู่ทุ่งนะครับมาแต่โบราณนะครับ ถ้าเป็นสายสัปปดลนะครับตำราสัปปดลโบราณเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือการเพิ่มขนาดของท่านชายนะครับ แล้วก็ของท่านหญิงก็เพิ่มได้นะครับแต่ว่าผมจะเน้นท่านชายการเพิ่มขนาดก็โดยการเอาเนื้อในของดู่ทุ่งนะครับ เนื้อในเหลืองๆแก่ๆนะครับที่เราขูดออกแกะออกเนื้อในพวกนี้ครับ ขูดเอาเนื้อมัน เอาไปทานะครับ เอาไปทาอวัยวะเพศชาย มันจะทำให้อวัยวะเพศของเรา อวบ ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีข้อดีก็คือมันใหญ่แล้วมันเวลามันแข็งตัวเนี่ยมันจะแข็งไปด้วยกันหมดเลยมันจะไม่เป็นฟองน้ำเหมือนเราใช้ตัวสุญญากาศนะครับ ของตำรับของจักริดก็โดยการทานะครับ ส่วนของผู้หญิงก็ทาได้นะครับตรงแคมข้างนอกหรือว่าหน้าอกผู้หญิงนะครับเอาไปนวดได้ ต่อไปก็เรื่องของเวชสำอางการทำให้เกิดความสวยความงามก็คือเราเอา น้ำมันน้ำสกัดหรือว่าเอา วันนี้ผมจะเน้นเนื้อนะครับเนื้อของดู่ทุ่งนี่แหละ ก็คือเอาสารจากเนื้อ อันนี้เอาจากหัวเขาเนี่ยเอาไปขยำขยำใส่กับ น้ำซาวข้าวหรือว่าพวกมะขามเปียกหรือว่าธนาคาตามตำรานะครับแต่ละตำราก็มีความหลากหลายแต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือดู่ทุ่งเอาไปพอกหน้านะครับก็จะช่วยให้หน้าขาวช่วยให้ฝ้าลอกฝ้าได้ฝ้าจางลง เราใช้ไปได้ระยะหนึ่งเนี่ยรอยตีนกาก็จะหายนะครับมันจะทำให้หน้าเราอวบ มีเลือดฝาดแดงๆหน้าตาเปล่งปลั่งเหมือนสาววัยรุ่นนะครับดูอวบอิ่มนะครับรอยตีนกาก็หายฝ้าก็หายแต่ว่าการใช้ก็ต้องมีตำรับรู้ตำรับแล้วก็หลักการก็คือใช้ใจเย็นๆนะครับต่อไปนะครับในการเพิ่มกำหนัดกระตุ้นกำหนัด กระตุ้นความต้องการทางเพศ เราใช้การกินนะครับการกินก็คือโดยการเอาหัวดู่ทุ่งนะครับไปฝานตากแดดให้แห้งนะครับแล้วก็เอามาต้มในน้ำเดือดแล้วก็กินนะครับการกินก็ควรกินก่อนอาหารเช้าเย็นนะครับไม่ควรกินต่างน้ำนะครับ ถ้าเรากินหัวที่ตากแห้งแล้วนะมันจะมีฤทธิ์บำรุงกำหนัดช่วยบำบัดเกาต์นะครับช่วย บรรเทาอาการต่อมลูกหมากช่วยกระตุ้นความต้องการทางเพศแล้วก็ช่วยให้น้ำอสุจิเยอะขึ้นนะครับอันนี้ได้ผลจริงๆนะครับผมเบาเนื้อเบาตัวไม่ปวดเมื่อยนะครับมันมีฤทธิ์ร้อนนะครับเรากินลงไปเนี่ยมันจะช่วยกระจายเลือดลมนะครับช่วยให้เลือดลมในร่างกายเราไหลเวียนดี เมื่อเลือดลมไหลเวียนดีขึ้นระบบต่างๆก็จะดีตามไปด้วยนะครับแล้วก็ จุดเป้าหมายสำคัญของสารที่อยู่ในดู่ทุ่งมันจะไปทำ อะไรในร่างกายเราก็คือมันจะไปทำเกี่ยวกับระบบ การสืบพันธุ์นะครับโดยเฉพาะเพศชายนะครับเราจะรู้สึกได้ว่าน้องชายเรามันจะอวบอวบฟูฟูขึ้น อวบอวบท้วมๆฟูขึ้นการกินจะได้ผลดีกว่าการทา เพราะว่าการกินมันจะได้ ความคงทนมากกว่าอยู่ได้นานกว่านะครับเมื่อมันใหญ่แล้วมันอยู่ได้นานกว่า แต่ว่ามันมีข้อเสียก็คือมันต้องใช้ระยะเวลานานกว่าก็คือกินไปสัก 2-3 สัปดาห์ถึงจะเห็นผลนะครับแต่ถ้าเป็นการทาเราเอามาทาเงี้ย มันมีข้อดีก็คือมันเห็นผลไวนะครับทาวันเดียว2วันก็ใหญ่เลยนะครับใหญ่ขึ้นเลยเห็นทันตาเลยนะครับก็คือ เห็นไวจริงๆนะครับยอมรับอยู่ แต่ว่ามีข้อเสียก็คือถ้าเราไม่รู้ตำรับไม่รู้จุดต้องห้ามไม่รู้เทคนิคการสังเกตไม่รู้อาการที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยเราทามั่วซั่วเราทาไปเหมือนไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายโดนคนเฒ่าคนแก่หลอกทาเนี่ย มันใหญ่จริงครับบางคนใหญ่จนเยี่ยวไม่ได้แต่ว่ามันมีผลเสียตามมาก็คือมันทำให้ผิวเราแห้งมากนะครับผิวเราแห้งมันผิวหน้าหนาวครับ พอมันแห้งมันก็แตกมันโดนเหงื่อโดนความชื้นอยู่ในอวัยวะเราในหำเราเนี่ยมันก็จะลุยๆถลอกนะครับมันก็จะถลอกเป็นประมาณนี้ครับเหมือนมือเราถลอกครับเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นแผลบาดลึกนะครับมันจะเป็นเหมือนรอยถลอกแต่ว่ามันจะแสบครับปัญหาอยู่ตรงนี้ถ้าเราใช้ไม่ถูกตำรับนะครับ ต่อไปการกิน เพื่อการระบายหรือว่าการขับอย่างพวกประดงอาการประดงก็คืออาการจุกเสียดท้องแน่นท้อง อาการเจ็บในท้องนะครับพวกประดงต่างๆการกินขับประดงแล้วก็กินดูทุ่งแบบนี้แหละครับทุกท่านครับแต่ว่าให้กินหัวสดนะครับการกินขับประดงแนะนำให้กินหัวสดต้มหัวสดกินนะครับการต้มหัวสดกินเนี่ย ดูทุ่งถ้าเรากินสดๆมันจะมีฤทธิ์ในการขับนะครับอย่างแรกเลยคือขับถ่ายอย่างที่สองคือขับปัสสาวะอย่างที่สามคือ ขับเหงื่อ บางคนก็จะอาเจียนร่วมด้วยนะครับก็คืออยู่ที่ปริมาณที่เรากินถ้าเรากินเยอะ มันก็จะมีฤทธิ์แรงถ้ากินเยอะ เป็นยาถ่ายถ้ากินน้อยๆเป็นยาระบายนะครับพวกที่กินขับประดงนะครับพวกประดงก็คือพวกแสดเสียดเสียดแน่นอึดแน่นท้องเจ็บในช่องท้อง ถ้าโบราณว่าโอ้แสบบักหูกเด้เจ็บบักหูกเด้นะคนโบราณเขาก็จะเอาดูทุ่งนะครับมา ต้มกินก็ได้ หรือว่าถ้าง่ายๆเลยนะครับ สมัยปู่สมัยย่าผมนี่เขาจะเอาหัวแบบนี้ครับทุกท่านหัวสดๆเอามาฝานเปลือกออกแล้วก็เอาเนื้อมันไปตำนะครับตำใส่กับมะโกใส่กับต้นนางหวานนะครับต้นนางหวานก็คือต้น นมนางนะครับที่มันเป็นลูกเหมือนละมุดเล็กๆขาวๆครับตำกินมันก็จะทำให้เราถ่ายนะครับมันก็จะระบายท้องมันก็จะเบาเนื้อเบาตัวนะครับ ก็เป็นเทคนิคโบราณนะครับ เอามาตำกินแต่ถ้าเราเอาไปต้มนะครับเราก็ฝานเอา ต้มเอาหัวสดๆนี่แหละฝานแล้วก็เอาไปต้ม กินสดๆนะครับก็คือต้มให้มันเดือดแล้วก็เอาน้ำมากินเนี่ยมันก็จะช่วยระบายนะครับมันก็จะขับพวกประดงขับอะไรต่างๆในร่างกายเรานะครับแต่ว่าเรื่องตำรับการกินที่เป็นยาบำบัดยารักษาผมก็จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ ตำรับตำราผมก็จะเน้นมาทาง เพิ่มขนาดนะครับ ดู่ทุ่งของจักรกฤษก็เน้นไปทางเพิ่มขนาดเพิ่มกำหนัด นะครับเกี่ยวกับการกระตุ้นกำหนัด มาต่อนะครับถ้าเรากินสดๆแบบนั้นมันจะทำให้เราถ่ายนะครับเราถ่ายบางคนก็ถ่ายมากบางคนก็ถ่ายน้อยแต่ว่าการถ่ายจากฤทธิ์ดู่ทุ่งเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือเราถ่ายเหมือนเรารู้สึกว่าเราอยากถ่ายมันไม่ได้ถ่ายแบบเรากินยาระบายมันไม่ได้ถ่ายแบบวืดวาดไหลวืดวาดไหลนะครับก็คือเราอยากถ่ายแต่ว่าปัญหาคือมันอยากรู้สึกว่าอยากจะถ่ายอยู่บ่อยๆเขาก็เลยว่ามันถ่ายบ่อย ทีนี้มันก็จะเมื่อยๆเพลียๆแต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนเราถ่ายแบบเรากินอาหารเป็นพิษอะไรพวกนั้นนะครับ มันก็จะถ่ายออกมาบางคนเป็นสีดำปื้อเลยนะครับเรากิน การถ่ายต่างๆพวกเนี้ยเราถ่ายไปสัก 2-3 ครั้งวิธีแก้นะครับก็คือเรากินอาหารลงไปนะครับกินอาหารกินน้ำไล่ลงไปเนี่ย อีกไม่นานมันก็จะค่อยๆคลายลงคลายลงแล้วก็หาย อาการพวกนั้นก็หายไปเหมือนไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะครับอันนี้แปลกอยู่เราก็จะรู้สึกสบายเนื้อสบายตัวแต่ว่าการกินขับ หลักการกินขับเนี่ย ควรที่จะกินสักสัปดาห์หนึ่งเว้นสัปดาห์ไม่ควรกินติดต่อกันนะครับหรือว่าวันเว้น2วันก็ได้เพราะว่าการกินขับก็คือการกินสดๆหลักการกินขับก็คือการกินสดๆนะครับก็คือกินเพื่อขับไล่ออกเหงื่อแตกถ่ายแตก นะครับบางคนก็ถึงกับอ้วกแต่ว่ามันดีนะครับมันดีจริงๆทีนี้ก็ อะไรถึงไหนอีกอันนึง ในส่วนของโบราณนะครับโบราณคนโบราณเนี่ยพวกตำราของดู่ทุ่งเกิดขึ้นจากนายฮ้อยนะครับนายฮ้อยเป็นผู้ที่ริเริ่มการใช้ดู่ทุ่งเพราะว่าเขาเอาไปย้อมวัวขายก็คือเขาจะเอาดู่ทุ่งไปตำตำตำใส่น้ำแล้วก็ให้น้ำมันเป็นขุ่นๆขาวๆเขาเอาน้ำนั่นไปพรมตรงอวัยวะเพศวัวตัวเมียนะครับก่อนที่จะขาย คืนนี้ตั้งแคมป์พรุ่งนี้จะเอาวัวเข้าตลาดสมัยโบราณนะครับนายฮ้อย เขาก็จะเอาไอ้นี่แหละไปทาที่น้อง อวัยวะเพศของวัวตัวเมียนะครับมันก็จะ อวบๆแดงๆดูเหมือนวัวมันเต็มสาวมันพร้อมที่จะเซิงพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับเขาก็ ประยุกต์ใช้มาแล้วก็อีกอันนึงก็คือพวกที่โดนของนะครับโดนยาสั่งโดนยาพิษเนี่ยเขาก็กินดู่ทุ่งนะครับ ฝานดู่ทุ่งแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวกลืนเลย แต่ถ้าเราเคี้ยวกลืนเลยนะครับ มันจะรู้สึกอาจจะเจ็บไม่แสบรู้สึกชาๆเฟื่อนๆ ที่ลิ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกแสบร้อนที่คอนะครับ ถ้าเขากินส่วนมากเขาก็จะผสมกับกล้วยกับอะไรที่มันไม่ต้องเคี้ยวมากเขาก็กลืนลงไปเลยนะครับ มันก็จะออกฤทธิ์ในการขับ อะไรต่างๆออกมา ก็มีตำรับการกินการใช้ที่หลายอย่างอยู่นะครับ แต่ของผมจักรกฤษวันนี้ก็จะมาแนะนำการเพิ่มขนาดนี่แหละ การเพิ่มขนาดถ้าเรากินเนี่ย เรากินหัวที่เราฝานนะครับ ฝานตากแห้ง การฝานก็ฝานเป็นแว่นแบบนี้ครับทุกท่านครับ ฝานเป็นแว่นแล้วก็เอาไปตากให้มันแห้งแล้วก็มาต้ม การต้มก็ไม่ต้องต้มเยอะครับ สัก3แว่น ต้มแค่พอกินนะครับ ต้มเสร็จแล้วก็ ต้มแค่พอกิน ต้มใส่หม้อต้มเสร็จ ต้มในน้ำเดือดนะครับ เราทิ้งไว้ให้มันอุ่นแป๊บนึงเราก็รินกินน้ำพอเรารินน้ำออกไอเนี่ยเราก็เอาไปผึ่งลมไว้ใส่ตู้เย็นไว้ ตอนเย็นเราก็เอามาต้มได้อีก1ครั้งนะครับ นี่หลักการต้มก็คือห้ามแช่ไว้ในน้ำนะครับ ถ้าแช่ไว้ในน้ำตลอดมันจะเสื่อมประสิทธิภาพนะครับ หลักการต้มดู่ทุ่งมีแบบนี้นะครับ ก็คือต้มเสร็จ ต้มแค่พอกิน ใส่น้ำแค่พอกิน ต้มในน้ำเดือด กินตอนอุ่นๆ ต้มเสร็จก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับ แล้วก็ให้กินเช้าเย็นก่อนอาหาร อย่ากินต่างน้ำพอตอนเย็นก็เอาแว่นนี้แหละมาต้มใหม่อีก แล้วก็ทำเหมือนเดิม พอทำครั้งที่2เสร็จก็เอาแว่นนี้ไปตากแดดไว้เลยนะครับ แล้วก็หาแว่นใหม่มาต้มนะครับ กินต่อไป เราจะรู้สึกดีขึ้นนะครับ รู้สึกได้เลยจริงๆนะครับ แล้วก็ การต้มดู่ทุ่งนะครับ จะมีการต้ม2แบบ แบบแรกก็คือแบบที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับ ก็คือการต้มโดยการเอาเปลือกออกนะครับ เปลือกนอกออก อันนี้ก็จะได้สรรพคุณที่แรงขึ้นเข้มข้นขึ้น แต่ถ้าบางคนเขาก็จะต้มรวมกับเปลือกในอย่างนี้ด้วยนะครับนี่ ต้มรวมกับเปลือกใน เปลือกในเราแกะออกได้ เอ้ยขออภัยครับ ต้มรวมกับเปลือกนอกดำๆเนี่ย เราแกะออกได้นะเปลือกนอก แต่ถ้าต้มรวมกับเปลือกนอก มันก็จะ ทำให้ฤทธิ์ของเขาอ่อนลงมา อีกนิดนึงนะครับ ก็คือเหมือนว่าฤทธิ์ของเปลือกกับฤทธิ์ของเนื้อเขาเนี่ยเขาจะไปตัดฤทธิ์กันได้ ในระดับหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้เรากินแล้วเรารู้สึกว่ามันสบายตัวขึ้น แต่ว่าผลก็จะช้าลงนะครับฤทธิ์มันก็จะช้าลงไปอีกนะครับถ้าตำรับของจักริดก็ให้ต้มแบบนี้นะครับ ต้มหัวที่เราตากแห้งแล้ว ตากให้แห้งนะครับ ต่อไปถ้าเป็นการ <coughs> เล่าเรื่องต้มต่อ ดีกว่า การต้มก็ ช่วยได้นะครับ เพิ่มขนาดกระตุ้นกำหนัด ถามว่ากินเฉยๆมันใหญ่ได้ยังไง อันนี้ผมลองเองนะครับ ผมกล้าพูด เรากินเข้าไปเนี่ย น้องชายเรามันก็จะค่อยๆอวบค่อยๆอวบค่อยๆอวบเราจับดูมันบุ๋มบิมบุ๋มบิมนะครับ เราจับดูเนี่ยมันอวบ เรากินไปมันก็อวบอวบขึ้นอวบขึ้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรากินไปเรื่อยๆมันจะใหญ่เริ่มเทิมขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยก็คือมันมี limit ของแต่ละร่างกายคน เรากินไปเรารู้สึกว่าเราพอดีแล้วมันได้ขนาดแล้ว มันไม่ใหญ่กว่านี้เราก็หยุดนะครับ นี่คือหลักการหยุด หลักการหยุด ทีนี้พอเราหยุดไปแล้ว เรารู้สึกว่ามันเฟลลงมันเรารู้สึกในร่างกายเราเองนะครับ ทุกท่านคือเรื่องนี้มันก็บอกยากอยู่ เราจะรู้เองแหละอย่างตำราครูบาอาจารย์เขาก็บอกว่าเดี๋ยวคนกินเพิ่นก็หู้ดอกคนว่าอย่างนี้ มันเล็กลงแล้วก็เอามาต้มกินใหม่นี่ก็คือหลักการ ตัดยาไปในตัวก็คือเราก็หยุดยาไปในตัวพอเราหยุดแล้วมันก็เฟลลงบ้างเราก็มากินเสริมกินเสริมหยุดกินเสริมแบบนี้ครับคือมันจะระบุว่าควรกินเท่านั้นแล้วก็หยุดเท่านี้ควรหยุดเท่านี้แล้วไปกินเท่านั้นมันก็ เป็นตำรับที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับถ้าไม่ได้มาอยู่กับครูบาอาจารย์ให้ดูให้เลยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าเราเอามาทำการสกัดมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านอย่างสูตรเนี่ยของผมสูตรหนึ่งก็เป็นแบบหมักน้ำมันสูตรหมัก หรือว่าเราจะเอามาสกัดเอาเฉพาะน้ำของเขานะครับเราก็มีกระบวนการสกัดก็ทำมือนะครับทำเองอันนี้ก็หมักกับแอลกอฮอล์ แล้วก็มาสกัด อย่างนี้ก็ผสมกาวเครือแดงนะครับ อ๋อและอีกอย่างนึง ในการกินนะครับหลายคนจะชอบกินกับดูทุ่งกับกาวเครือแดงกับปลาไหลเผือกนะครับในการกินร่วมกันเนี่ยดูทุ่งเขาจะมีรสเฟื่อนๆมันๆเฟื่อนๆ กาวเครือแดงเขาจะมีรสฝาดๆคึนๆนะครับ ส่วน ปลาไหลเผือกจะมีรสขมๆนะครับในการต้มถ้าใครกินขมได้ก็ใส่ดูทุ่งกับปลาไหลเผือกเท่ากัน ก็จะดีนะครับ ส่วนกาวเครือแดงก็ใส่ ลดหลั่นลงมาจากดูทุ่งกับปลาไหลเผือกแต่ถ้าใครที่กินขมไม่ได้ก็ให้ใช้ดูทุ่งนำนะครับแล้วก็กาวเครือแดงมาลำดับที่2ดูทุ่งมาลำดับที่3เอ้ยขออภัยครับปลาไหลเผือกมาลำดับที่3มันก็จะเป็นตำรับของมันพอดีก็คือไม่อยากให้ใช้เสมอกันทั้ง3ส่วนนะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้นะครับ เป็นเกร็ดความรู้ ถ้าเราจะกินขับอีกนิดนึงถ้าเราจะกินขับหลักการกินก็คือใช้กำมือเรานะครับ เรากำได้เท่าไหร่ ถ้าเราจะกินเยอะเรากำได้เท่าไหร่เราก็ต้มกินแค่นั้นนะครับต้มกินอันนี้มันจะได้ปริมาณที่เข้มข้นแล้วก็หลักการง่ายๆของครูอาบาอาจารย์ เราจะกินขับกินบำบัดเราใช้กำมือเราเอามาต้ม แต่ถ้าเราจะกินบำรุงนะครับกินบำรุงกินเหมือนตำรับผมก็ ครั้งละ 2-3 แว่นแบบนี้ครับไปเรื่อยๆประมาณสัก3สัปดาห์ก็เห็นผลนะครับ มาต่ออีกอันนึง <laughs> การสกัดอย่างนี้ก็จะเป็นสูตรที่ทำออกมาก็ มันมีหลายสูตรนะครับที่ผมทำ ก็มีอยู่4สูตรนะครับเดี๋ยวคลิปหลังผมจะมาแนะนำคลิปนี้อยากพูดถึงสาระของเนื้อดูทุ่งสาระของหัวดูทุ่งนะครับผม ก็ยาวอยู่นะครับขอบคุณที่ฟังมาถึงขนาดนี้นะครับทุกท่านครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอได้รับบุญได้รับกุศลนะครับท่านใดมีก็ไปหาดูนะครับที่ทุ่งนาที่บ้านเราถ้ามีก็ไปขุดมาดู ถามได้นะครับ อันนี้ใช่ไหมอันนี้ถูกไหมเนี่ยถามมาเลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ หรือว่ามีหมอยาท่านอื่นที่ท่านขายเราไปเจอเราซื้อถ้ามันถูกกว่าที่ผมขายหรือว่ามันดีกว่าดูตำราดูอะไรแล้วมันถูกลักษณะก็ซื้อก็ได้นะครับ แล้วก็มาถามมาคุยกัน จักรกฤษก็อยากให้ความรู้อยากแนะนำนะครับ ถามว่ามีของขายไหมอย่างสั่งนี่ผมก็ขายนะครับไอ้พวกนี้ก็ขาย แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าจะขายอย่างเดียวนะครับ ก็ให้ความรู้ประดับไว้ใน นี่ด้วย เพราะว่าเรื่องดู่ทุ่งคนรู้น้อยนะครับ คนสืบทอดน้อย มันเป็นตำราสัปดนสมัยโบราณคนไม่ค่อยยอมรับนะครับ ใครที่มาศึกษาเรียนรู้มารู้จักดู่ทุ่งนี่คือ จะถูกหมายหัวเลยว่าพวกนี้เป็นพวก จังไร <laughs> ไม่รู้จักพอพวกสัปดน มันก็เลยค่อยๆเลือนหายไปนะครับ <coughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ผมจักรกฤษสวัสดีครับ